กินข้าวแลงพี่น้อง ตำบักหุ่ง กับต้มจืดมะระ ไข่หน่วยหนึ่ง มาเด้อกินข้าว อยากกินเผ็ดๆ คือสิส่วง สิหนาว เป็นบ่เป็นตาอยู่แหมมื้อนี้ ก็อยากกินเผ็ดๆ นั่นเลยเผ็ดบ่
มันจะไอ
เผ็ดไหมกินเผ็ดไหม
มันเผ็ดอยู่แต่ว่ามันจะไอก่อน
นั่งกินกับหลานสาว ตำบักหุ่ง แล้วหนู
ส้มตำ
ถ้ามันไม่นัวปลาร้าหนูก็ปลาร้าใส่อีก
กินแล้วหลายคน
หนูมานั่งกินเนี่ยถ้ามันไม่นัวหนูปลาร้ามาใส่อีกปลาร้าขวด ขึ้นเปรียวปลาร้ามาให้แน่ค่ะ
ว่า
เค็มยัง
อร่อยนะ
ตอนแรกค่อยเมย์ถามเอาให้ว่า ไม่เอา พอขึ้นไปถามว่าเยอะไหม ตาม
เอาให้เขาเลยไหม
เอาให้แล้ว เอาให้แล้ว
อืม
หลายมือยมยำยมยำหาเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม เนี่ยใส่น้ำมะขามที่หนูใส่ถ้วยไว้น่ะเม็ดเลย
ก็ว่าเปรี้ยว
ฮะ
ก็ว่าเปรี้ยว
เหรอ
นัว
ยมยำยมยำเลยกินได้หลายคน ต้มจืดมาละ กินกันไหมต้มจืด
กลัวขม
บ่ขมหรอ ต้มจืดมะระของมัก ผมชอบ เฮ็ดจังไหนมันก็บ่ส่วงเฮ็ดจังไหนมันก็บ่ส่วง
แม่
หึ
ตังค์เมื่อเช้าหนูโอนไปแล้วนะ
ฮะ
ตังค์300อ่ะ
กินเผ็ดๆสมๆให้มันส่วง
มา
พอเหรอ คนนี้ไปเหรอ ไปเอาขวดปลาร้ามาให้ยายหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
น้ำขวดน้ำปลาร้า
นะ
น้ำปลาร้า มันสีสวงมา โอ้มาละตัวกวน ตัวกวนมาละ คืออะไร
จะกินเหรอ
ช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ใช่
อะไร กันคือจากกระแสบอยู่พี่น้อง เพชรบอก ไม่เพชรหรอก ว่าไงคะ ว่าไงคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคนเก่ง อุ้ย
ไปอ้วนปะ
แมว
อ๋อไม่เอา
ตักข้าวรอแล้วเนี่ย
นะตักข้าวรอแล้วเหรอ
ไป
กินข้าวก่อนค่อยมาหาย่า
พุง
ไป
เดี๋ยวก็กินเยอะพุงกลางโอ้ยบ้าพ่อ
โอ้ยจุ๊บโอ้ย โอ้ยจุ๊บโอ
โอ้ย้
ยจุ๊บกล้องพี่น้องเลยจุ๊บเจ้าของอยู่ในกล้องในรูป <laughs> เป็นจะสร้างบ่
ไปแล้วแม่ตักข้าวรอแล้ว
บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสูงๆ บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายนีหน่อยนะคะบ๊ายบายอุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายไงเลย สวัสดีครับครับก่อนครับโอ้โห แค่นี้แหละจ้า
เรา